สวัสดีครับก็วันนี้มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับไอ้หนุ่มโรงอิฐนะครับ อ่านะครับ วันนี้ดูนะครับ วิธีเอาดินเข้าบ่อนะครับหมักดินนะครับทำยังไงนะฮะ ก็เดี๋ยวจะ มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอ่าเอาดินเข้าบ่อก่อนนะครับ จะจะเข้ายังไงนะครับ นี่เราก็ นี่เราก็ใช้รถไถนะครับ นี่รถไถคูโบต้านะครับทำการดันดินนะครับ ดันดินมาจากนู่นเลยนะครับ จาก ที่สต็อกไว้นะครับ นี่สต็อกดินไว้นะครับนี่สต็อกเอาหกล้อมาสต็อกไว้นะครับนี่ นะฮะก็ดันเข้ามานะครับ มีบ่อปูนนะครับ นี่ก็บ่อปูนเล็กๆนะครับบ่อปูน เอ่อสี่เหลี่ยมนะครับนี่ ก็ดันดินนะครับ ดันดินแล้วก็เอาน้ำใส่นะครับ น้ำใส่แช่นะครับนู่นเห็นไหมไกลๆก็จะเป็นที่หมักเสร็จเรียบร้อยนะครับ ของอีกหัวหนึ่งนะครับ อีกสาขาหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ อ่าเริ่มอีกสาขาหนึ่งนะครับ นี่ก็เริ่มหมักใหม่นะฮะเนี่ยครับ ดูนะครับวิธีการทำนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆนะครับ เรื่องยากนะครับ ยากมากๆเลยนะครับ นะฮะฝากด้วยครับเนี่ยมาเพราะว่าวิธีการทำกว่าจะได้แต่ละก้อนกว่าจะแห้งกว่าจะออกมาเป็นตัวแต่ละก้อนนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆนะครับ กว่าจะเข้า หมักดินได้ต้องใช้เวลาสามวันนะครับสามวันปุ๊บทีนี้พอได้สามวันปุ๊บ กว่าจะคนงานจะมาทำงานนะครับ กว่าจะ ออกมา ออกมาเข้าไปในลาน กว่าจะเข้าไปในลานกว่าจะแห้ง นะครับ กว่าจะแห้งนะครับ ต้องใช้เวลาอีก ร่วมๆนู่นนะครึ่งเดือนนะครับ ครึ่งเดือนนะครับกว่าจะแห้งนะครับ นะฮะ ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆนะครับ ในการในการหมักดินในการทำแต่ละแต่ละขั้นตอนกว่าจะได้แต่ละขั้นตอนนะครับ นะครับ ต้องเนี่ยสับดินต้องทำดินให้ได้ที่ถ้างั้นก็รีดออกมาไม่ได้ครับ ดูคนงานทำนะครับลำบากนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆนะครับ นะฮะ ขอฝากด้วยนะครับ เพราะว่า บางทีผมก็จะจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่า ผมจะฝากเรื่องอะไรนะครับ มันจะมีเหตุการณ์นะครับ คนขายอิฐนะครับ ผมเป็นโรงงานที่ทำเองขายเองนะฮะ แต่ก็จะมีนะครับ มี พ่อค้านะครับ พ่อค้าเขา เป็นพ่อค้าทางเขตอื่นนะครับ ไม่ใช่เขตนี้นะครับ อันนี้ทางนี้ผมโคราชนะครับ ก็คือทำเองขายเอง ผลิตเองส่งเองนะครับ ขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็เก็บเอาไว้นะครับ คือ ก็เอาตามกำลังของตัวเองที่จะทำไหวนะครับ แต่มันมีประเด็นตรงที่ว่า พ่อค้านะครับ บางทีก็ ไปกดราคานะครับ กดราคาคนทำนะครับ เขตอื่นนะครับ ไม่ใช่เขตนี้นะฮะเขตอื่นกดราคาคนทำบางที คนทำนะครับ คนทำกว่าจะทำได้แต่ละก้อนนะครับ กว่าจะขายได้ไปกดราคาเขานะฮะมันทำลำบากนะครับ กว่าจะได้นะครับ แล้วก็ไปแล้วก็คนไปขายหน้างานนะครับ คนซื้อเขาได้ถูกเท่าไหร่เขายิ่งดีครับยิ่งยิ่งได้ถูกเท่าไหร่เขายิ่งชอบนะฮะคนซื้อครับ แต่นะครับ แต่คนทำนี่สิครับเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะพาดูทุกๆวิธีการทำนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาดู การหมักดินก่อนว่ากว่าจะได้นะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะฮะ ไม่ใช่มันมันก็ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายนะครับ แต่ดินนะครับกว่ามันจะ เสร็จสมบูรณ์กว่ามันจะสำเร็จกว่ามันจะได้มาเป็นก้อน กว่ามันจะแห้งกว่ามันจะเข้าเตากว่าจะเผานะฮะขั้นตอนมันกรรมวิธีมันเยอะ ผมเข้าใจนะครับ คนซื้อครับเขาไม่ได้สนใจแล้วครับ ว่าคุณจะทำลำบากคุณทำอะไรนะยังไงแบบไหนเขาไม่สนใจนะครับก็คือคนซื้อเขามีหน้าที่ซื้อครับ แต่ คนไปขายนะครับ คนไปขายนะฮะ พ่อค้านะครับ ผมกล้าพูดเลยครับ ผมไม่กลัวแล้วครับ ใครจะมาคอมเมนต์หรือจะมาอะไรผมผมไม่กลัวนะครับผม นี้นาทีนี้แล้วผมไม่กลัวอะไรครับ คือผมต้องอยากให้ให้คนรู้นะครับ เพราะว่าวงการนี้ มันเป็นอย่างนี้มานานแล้วครับ คือ ค่อนข้างจะ เทาๆนิดนึงนะนิดนึงนิดนึงก็ไม่เยอะมาก แต่บางทีผมสงสารคนโรงอิฐนะครับ สงสารโรงอิฐที่เขาทำนะครับ ที่เขาทำขายให้พ่อค้านะครับ ที่เขาทำขายให้พ่อค้านะ ผมสงสารเขากว่าจะได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์นะฮะต้องลงทุนต้องใช้ วันเวลากว่าจะได้เงินมานะครับ ไปกดราคา อ่าไปขายหน้าหน้างานก็ไปกดราคากัน แล้วก็ มาแข่งขันกันในตลาด แล้วก็ คนซื้อได้ดีครับ แต่คนทำนี่สิครับเนี่ยครับกว่าจะได้นะครับผมที่ผมออกมาพูดเนี่ยคือผมสงสารคนทำนะครับ คนขายได้กำไรแน่นอนครับ ไม่ต้องกลัวคนขายนี่เขาได้แน่นอนได้มากได้น้อยแต่ได้ไม่ขาดทุน แต่คนทำนะฮะมันทำยากกว่าจะได้แต่ละบาทนะครับที่จริงนะผม ไม่ไม่อยากให้ไปกดราคาคนทำนะครับ ผมสงสารคนทำครับ ผมเป็นคนทำอิฐมาก่อน ผมรู้ครับ ผมเคยทำแล้วผมขายให้เขามาก่อน ผมรู้ และขนาดขายให้เขาเขายังมาเอาของผมในเตาได้นะครับ ผมเคยมาแล้วนะครับ ผมเคยโดนมาแล้วทุกอย่างแล้วนะฮะ นะครับ คือคือสมัยก่อนเราต้องการอยากขายให้พ่อค้า เราไม่มีรถเอง เราไม่มีปัญญาไปส่ง ไม่มีลูกค้าไม่มีอะไร คือต้องขายให้พ่อค้าพ่อค้ามาซื้อราคาไหนเราก็ต้องขายเหมือนพ่อค้าคนกลางซื้อข้าวอะครับเออง่ายๆเลยข้าวเปลือกอะเราไปขายโรงสีอะเขาบอกราคานู้นราคานี้เราก็ต้องขายครับสมัยนี้ทุกวันนี้นะครับ ผมกำหนดเองเลยครับ ผม ขายเองครับทำเองขายเองขายไม่ได้ผมก็เก็บไว้นะครับ มันไม่เน่าฮะไม่เปื่อยนะครับ ผมเก็บไว้ในโรงนู่นดูในไกลๆนะผมเก็บไว้เลยครับขายไม่ได้ผมเก็บไว้ครับ ผมจะยืนราคานะครับ ผมสงสารคนทำนะฮะ ถ้าเราพาผมไปแข่งราคากันปุ๊บเนี่ย คนราคามันต่ำลงคนทำนะครับ แล้วคนทำจะอยู่ได้ไหมคนที่เขาทำขายที่เขาไม่มีรถวิ่งขายที่เขาไม่มีลูกค้าครับ ไปกดราคากันในตลาดเนี่ยฮะอันเนี้ยครับ นะฮะเดี๋ยว เดี๋ยววันหลังผมจะพาไปดูนะครับ การหาบแกบนะครับ หาบหาบแกบขึ้นนะครับลำบากเหมือนกันนะครับ การเผาการกว่าจะได้นะครับ แต่ละแต่ละขั้นตอนไม่ใช่ง่ายๆนะครับหนึ่งเดือนยังไม่ได้ขายเลยครับบางบางบางที่ยิ่งหน้าฝนนี่ยิ่งลำบากเลยนะฮะ ก็นะครับ ก็จะเอามาดูให้คร่าวๆเดี๋ยวต่อคลิปหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ วันนี้ให้ดูการหมักดินก่อนนะครับ นี่ดู สองพี่น้องนะครับ ดูเขาหมักเขาก็จะสับดินได้แต่ละแต่ละอย่างแต่ละขั้นตอนไม่ใช่ทำง่าย ๆนะครับ ลำบากนะครับ จับจอบจับเสียมนี่ไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องดีนะฮะเรื่องลำบากเลยนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ นะฮะ นะฮะ ขอฝากไว้ด้วยครับ คนที่ขายของก็เห็นใจคนทำด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับผม